ทิ้งท้ายการคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปดูความทุกข์ยากของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนมะม่วง ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรค่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเผชิญปัญหาภัยแล้ง ตอนนี้ปัญหาก็ยังไม่หมดไปนะคะ มีปัญหาใหม่เพิ่มเข้ามาค่ะ นั่นก็คือผลผลิตนั้นขายไม่ออก ตอนนี้ก็เลยอยากจะร้องขอผู้ใจบุญซึ่งเป็นนักธุรกิจให้เข้ามาช่วยรับซื้อในขณะเดียวกันก็ช่วยกระจายผลผลิตหน่อย เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนมะม่วงที่พิจิตรนั้น หายใจหายคอได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ไปติดตามรายละเอียดและเรื่องราวเหล่านี้ได้ในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
เมื่อเข้าฤดูร้อนลูกมะม่วงเริ่มสุกงอมชาวสวนในพื้นที่ตำบลวังทับไทรอำเภอสากเหล็กซึ่งมีพื้นที่ปลูกมะม่วงนับหมื่นไร่ผลผลิตกำลังออกผลเป็นจำนวนมากดังนั้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือชาวสวนหน่วยงานที่รับผิดชอบได้ลงพื้นที่ดูแลอย่างพาณิชย์พิจิตรพิษณุโลกลงพื้นที่ติดตามบรรยากาศการรับซื้อมะม่วงจากชาวสวนในพื้นที่ตำบลวังทับไทรอำเภอสากเหล็กโดยไปที่จุดรวบรวมผลผลิตที่ลงรับซื้อมะม่วงบริเวณสวนมะม่วง
ครับวันนี้นะครับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิจิตรนะครับร่วมกับทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็ผู้รับซื้อรายใหญ่นะครับซึ่งมีตลาดมะม่วงทั้งในและต่างประเทศนะครับรวมทั้งโรงงานแปรรูป นะครับได้เข้ามา ในการเชื่อมโยงการตลาดนะครับโดยการประสานงานของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์วันนี้เราทั้งสองหน่วยงานนะครับทั้ง พิจิตรพิษณุโลกนะครับก็ลงมาติดตามการเชื่อมโยงนะครับวันนี้ก็ทางผู้รับซื้อเองนะครับก็ลงมารับซื้อแล้วก็ยืนยันกับทาง เราทั้งสองจังหวัดนะครับว่าจะรับซื้อตลอดนะครับ
ทั้งนี้จึงได้ประสานกับนักธุรกิจภาคเอกชนที่เป็นพ่อค้าให้ช่วยมารับซื้อผลผลิตของเกษตรกรโดยมีการทำสัญญาว่าจะซื้ออย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะมะม่วงมันพันธุ์ฟ้าลั่นและพันธุ์เพชรบ้านลาดซึ่งในช่วงนี้มีผลที่แก่จัดเกษตรกรจำเป็นต้องเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตอีกทั้งเกรงว่าในช่วงเทศกาลหลายๆเทศกาลจะเป็นทางออกให้กับเกษตรกรต่อไป
คือผมเป็นบริษัทเอกชนที่รับซื้อเกี่ยวกับมะม่วงนะครับ ได้ ได้การติดต่อประสานงานจากกรมการค้าภายในนะครับให้มาช่วยเกษตรกรในการซื้อ มะม่วงที่ มีจำนวนมาก ในจังหวัดพิจิตรและพิษณุโลกนะครับคือสิ่งที่เราต้องการก็คือน้ำหนักเนี่ยขอสองร้อยเจ็ดสิบกรัมขึ้นความแก่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะครับ
ดังนั้นเมื่อเกษตรกรผลิตพาณิชย์จึงมีหน้าที่ช่วยขายจึงเป็นที่มาของการพาพ่อค้าลงพื้นที่ช่วยซื้อมะม่วงในครั้งนี้การร่วมด้วยช่วยขายจึงทำให้กลายเป็นมะม่วงสายพันธุ์ใหม่เป็นมะม่วงสายพันธุ์แห่งน้ำใจมะม่วงแทนความห่วงใยให้ชาวเกษตรกร และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพอว เอ็ม เฮิร์ฟ ดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ